สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะเราก็จะมาเรียนต่อกันในหน่วยที่สามนะคะการประยุกต์ใช้ในเรื่องของงานศิลปะนะคะในเรื่องของงานศิลปะความสวยงามต่างๆเนาะครั้งที่แล้วเราก็พูดในเรื่องของอะไรคะในเรื่องของข้อความไปแล้วนะแต่นี้เรามาเพิ่มเติมนะคะนะว่าเราจะทำอะไรกับ shape ได้บ้างนะคะเพิ่มความสวยงามอย่างไรให้กับ shape ได้บ้างนะคะนะให้ผู้เรียนดึง shape มาก่อนหนึ่ง shape นะคะจะเห็นได้ว่า shape นี้นะคะ shape นี้ก็เป็น shape ธรรมดาไม่มีสีสันอะไรนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตใส่ข้อความเนาะเราเรียนไปแล้วข้อความใส่ได้สองแบบนะคะแบบข้อความอิสระแล้วก็ใส่ใน shape นะคะอาจารย์ขออนุญาตพิมพ์คำว่าไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะอ่าโอเคอาจารย์ใส่ขนาดเดี๋ยวใส่ขนาดนะคะปรับเปลี่ยนขนาดให้มันเหมาะสมนะคะให้สวยงามจะได้มองเห็นนะคะก็ไปเปลี่ยนขนาดตัวอักษรเลือกตามที่เราต้องการเลยค่ะเราต้องการอักษรแบบไหนนะคะขนาดเท่าไหร่เลือกได้เลยนะคะอ่าโอเคอาจารย์ต้องการแบบนี้นะคะโอเคเรียบร้อยนะคะอ่าทีนี้เราจะมาทำการตกแต่งสิถ้าเรามี shape มาหรือว่าต้องอ่าต้องการที่จะทำให้สวยงามนะคะมาดูตัวแรกเลยนะคะมาดูตัวแรกเลยนะคะตัวแรกนะคะตัวนี้นะคะเป็นการลงพื้นนะคะนะคะเป็นการลงพื้นสีดูนะคะอ่าแบบไม่มี no ไม่มีไม่มีพื้นสีนะคะอันนี้ก็ให้เราเลือกสีนะคะนะคะให้เราเลือกสีนะคะเราก็กดโอเคนะคะสีพื้นก็เปลี่ยนไปนี่เป็นสีพื้นนะคะสีพื้นโอเคหรือเราจะมาเลือกแบบนี้นะคะอ่าลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นลึกซึ้งเข้ามาอีกนะคะนะคะว่าเราจะเป็นเลือกเป็นลายแบบไหนนะคะใส่ลายเมื่อกี้นี้นะคะเป็นการใส่พื้นสีธรรมดานะคะนะดูนะคะอาจารย์เลือกเข้ามาแล้วก็มาไม่มีมันก็หายไปถูกไหมคะอ่าถ้าอาจารย์เลือกมาบอกว่าโอเคขอเลือกหน่อยนะก็จะเลือกสีที่เขามีให้จากนั้นก็โอเคก็เกิดขึ้นถ้าอาจารย์ต้องการมากกว่านั้นล่ะนะคะต้องการมากกว่านั้นอาจารย์ก็มาที่ตัวเดิมค่ะแต่อาจารย์เข้ามาตรง option มันเลยทีนี้เห็นไหมคะนะคะเขาก็จะมีอะไรคะ pattern อ่าตรงชุดอ่าอ่า shadow นี้อย่าเพิ่งไปแตะต้องนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปอยู่ในหัวข้อ shadow นะคะมันขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวให้ไปไล่ไปทีละหัวข้อก็เป็น color เขาบอกว่าสีสีพื้นจะเอาสีอะไรโอเคอาจารย์เอาสีเดิมอันนี้คือ pattern นะคะ pattern คือลายของมันต้องการลายสีพื้นไหมอ่าต้องการแบบไหนอาจารย์บอกว่าโอเคเอาเป็นลายขวางแล้วกันนะคะพอใส่ pattern อ่าเสร็จแล้วก็ถามว่าแล้วลาย pattern ล่ะเอาสีอะไรอาจารย์ขออนุญาตเอาสีดำนะคะให้มันตัดกันนะคะก็เลือกสีดำนะคะลองกด apply ดูซิอันนี้เป็นตัวอย่าง preview ขึ้นมานะคะลองกด apply ซิเห็นไหมคะมันก็จะเกิดแบบนี้ขึ้นเลยนะคะนี่เป็นลักษณะของเราใส่พื้นสีให้มัน advance ขึ้นมาอีกนะคะนะทอนทานทรานโอ้ transparency ขออภัยค่ะ <laughs> transparency นะคะนะก็คือความสว่างนะคะถ้าเราเอาไปใส่ที่ร้อยก็จะมองไม่เห็นนะคะ apply ดูนะคะมันก็หายไปโอเคนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวความสว่างเนี่ยพยายามอย่าไปแตะเขาก็คือให้ไปตามที่ เขากำหนดมานะคะ ยกเว้นว่าอย่างใน Shadow ก็คือในเรื่องของ เงาแสงเนี่ยเราอาจจะเลือกได้ตามที่เราอยากได้นะคะ แต่ว่า ถ้าเราไม่ได้มีความต้องการอะไรที่จะ นอกเหนือจากที่เขาสั่งมา การที่มันไปแตะต้องเนี่ยมันก็ภาพออกมาก็จะสวยงามนะคะ ก็จะเป็นกลายเป็นว่าอาจารย์โอเคใช้สีนี่นะ ออกสี ตัวนี้เดี๋ยวจะได้ apply นิดนึงค่ะ เมื่อกี้มันหายไปอ่าโอเค ใช้สีนี้อาจารย์เปลี่ยนสีใหม่แล้วกันเอาแดงซิอ่าถูกก็แพงเอาแดงไว้ก่อนเห็นไหมคะอาจารย์ apply แม้พื้นอาจารย์ก็กลายเป็นสีแดงนะคะ พอพื้นสีแดงปั๊บไม่ได้เลยตัวหนังสือสีแดงหายไปเลย <laughs> งั้นเราสีเขียวเนาะโอเคเดี๋ยว apply แป๊บหนึ่งเห็นไหมคะอาจารย์ก็จะได้พื้นสีเขียวตัวหนังสือสีแดงของอาจารย์เหมือนเดิม pattern อ่าลายมันล่ะอาจารย์บอกเป็นลายขวางเป็นคนขวางโลกนะ <laughs> แซวเล่นก็เอาลายขวางนะคะ เมื่อเอาลายขวางแล้วก็ถามว่าเฮ้ยแล้ว อ่าสีของ อ่าลาย pattern คุณเนี่ยเอาสีอะไรอาจารย์ก็เอาสีดำนะคะ ก็เกิดแบบนี้ขึ้นนะคะ นี่คือการเล่นกับพื้นสีนะคะ ตัวต่อมาค่ะ ตัวต่อมาคือลาย นะคะ ก็คือลายด้านนอกก็คือเส้นด้านนอกนะคะอ่าอาจารย์ก็เข้าไปนะไม่มีสีนะคะ ไม่มีสีก็จะไม่มีสีที่เกิดขึ้นนะคะ อ่าถ้ามีสีจะเอาสีอะไรนะคะอาจารย์บอกว่ามีสีเนาะตอนแรกเนาะถ้าจะเอาสีเอาสีอะไรนะคะ นี่ก็จะมีน้ำหนักก็จะมีรูปแบบนะคะ มีหัวลูกศรนะคะ อ่าถ้าอย่างนั้นอาจารย์ขออนุญาตนะคะ ใช้เป็นเส้นตรงนะคะ เพื่อที่จะได้ใช้ ในเรื่องของอะไรคะ นะในเรื่องของจะให้เห็นว่าดูนะคะอาจารย์ขออนุญาตเขียนเส้นตรงนิดนึงนะคะ จะได้เห็นพร้อมกันเลยว่าเวลาที่เราจะทำเป็นเส้นโค้งอาจารย์ทำเป็นเส้นตรงมาแบบนี้นะคะอ่าโอเค เมื่อทำเส้นตรงเสร็จแล้วอาจารย์ก็มาที่ลายเพื่อที่จะทำการโอเค แบบว่ามีสีก็หายไป ต้องการสีอะไรไปเลือกเอาในนี้ก็เหมือนเดิมนะคะโอเคอ้าวทำไมมันเจอแต่สีนี้อ้าวเอาสีแดงหน่อยอ่าโอเคอาจารย์ก็เลือกสีแดงนะคะ เมื่อเลือกสีเสร็จแล้วทำไงต่ออาจารย์ก็บอกว่าเฮ้ยขอดูความหนาความใหญ่หน่อยเถอะนะน้ำหนักสีอาจารย์ก็เลือกตัวนี้นะคะอ่าพออาจารย์เลือกเสร็จปั๊บต่อเลยค่ะ ต่อไปเป็นอะไร นะต่อไปเป็นลักษณะของเอ่อ อ่ารูปแบบของเส้นนะคะ คุณต้องการรูปแบบเส้นไหนจะเอาเส้นยังไงอาจารย์ก็แบบอ่ะงั้นเอาเส้นนี้แล้วกัน อ่าอาจารย์เอาเส้นแบบนี้นะคะ นะคะเมื่ออาจารย์เราเส้นแบบนี้ปั๊บก็กลับไปอีกเช่นเดิมนะคะ เราก็ถามว่าตัวมาก็คือตัวต่อมาก็คือลูกศรนะคะ หมายความว่าตอนแรกตัวนี้ของอาจารย์ไม่มีหัวลูกศรแล้วก็ต้องการแบบไหนอาจารย์ต้องการแบบนี้ก็ใส่เข้าไปค่ะตามที่เราต้องการเลยอ่ะหัวลูกศรมันก็จะเป็นหัวท้ายแบบนี้นะคะ นี่เป็นการเล่นกับเส้นนะคะ ต่อไปมีอะไรอีกนะคะอ่า layout เห็นไหมคะ ก็จะนอกเหนือจากที่เป็นอยู่เห็นไหมอ่าทีนี้ก็จะเริ่มมีให้เลือกเยอะขึ้นละเห็นไหมคะ เมื่อกี้นี้มันก็มีให้เลือกแค่ว่าอ้าวโอเค มีลูกศรหัวท้าย แต่ไม่สามารถที่จะเลือกลูกศรว่าหัวท้ายเป็นแบบไหน หรือถึงเลือกได้ก็จะไม่ได้ ไม่ได้อะไรคะเขาเรียกว่า ขนาดของมันนะคะ ขนาดของมัน โอเค อ่าอาจารย์เอาลายเดิมนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาต ลดน้ำหนักมันลงหน่อยแล้วกันนะคะเอ่อให้มันเส้นเล็กลงหน่อยอ่าโอเค อ่าเล็กไป อ่าเลือกมาอีกสักหน่อยอ่าโอเคประมาณเท่านี้แหละพอ apply ดูนะคะ อ่านอกนั้นอาจารย์ก็มันก็ถามว่าอาจารย์จะมีโค้งไหมนะคะพวกนี้นะคะจะมีโค้งมีอะไรหรือเปล่านะคะอ่าโอเคตัวนี้เป็นลูกศรค่ะเห็นไหมที่อาจารย์เคยบอกใช่ไหมคะว่าเอ่อมันจะรู้ได้ไงว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุดก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าเขาจะอยู่ที่เวลาที่เราเขียนนะคะเราปักอ่าเริ่มวางหัวลูกศรลูกวางหัวเส้นไปตรงไหนแล้วยืดไปฝั่งไหนอันที่เราวางก่อนนั่นก็คือในเรื่องของจุดเริ่มต้นนะคะก็ถามว่า begin คุณต้องการที่จะจะให้ไอ้ begin เนี่ยจุดเริ่มต้นคุณเป็นยังไงก็ให้พยายามทำมันแตกต่างจะได้เห็นนะคะอาจารย์ใส่ขีดเห็นไหมคะในนี้เป็นขีดแล้วอาจารย์ขออนุญาต apply เห็นไหมคะจุดเริ่มต้นอาจารย์ก็เป็นขีดแล้วโอเค end ล่ะแล้วส่วนสิ้นสุดล่ะเอาแบบไหนอาจารย์ก็ขอเป็นแบบนี้แล้วกันจะได้ไม่เหมือนกันเห็นไหมคะตามอันนี้เป็น preview ก็ apply เห็นไหมคะก็เกิดขึ้นแล้วอ่าไม่พอเขายังถามอีกว่าเอาแล้วลูกศรที่ทำอ่ะ อาจารย์จะเอาเส้นใหญ่เส้นเล็กแค่ไหนนะคะขนาดของมันอ่ะก็มีให้เลือกนะคะ very small คือเล็กมากๆ small ก็แปลตามตัวเลยนะคะ very small small นะคะอ่า extra อ่า jumbo อ่าอาจารย์เอา jumbo ดูซินะคะอ่าอีกฝั่งหนึ่งอาจารย์เอา small แล้ว very small เราก็กด apply เห็นไหมคะมันก็จะเกิดความแตกต่าง นะคะ นะคะก็จะเกิดความแตกต่างอันนี้ก็จะเป็นมุมนะคะ นะเป็นมุมโค้งนะคะ นะ apply เกิดขึ้นไหมไม่ได้เกิดขึ้นนะคะเพราะมันเป็นเส้นตรงนะคะมันเป็นเส้นตรงอันนี้ก็จะเป็นการใช้ นะคะอ้าวอาจารย์แล้วมุมโค้งจะใช้เมื่อไหร่ก็ต้องมีมุมโค้งก็เคยต้องมีลักษณะของอย่างนี้ค่ะ นะคะมีมุมมีโค้งมีอะไรแบบนี้นะคะมีแต่อย่างเงี้ยเป็นเส้นตรงมันทำไม่ได้นะคะอ่ะโอเคนะคะเราทำเส้นตรงไปแล้วต่อไป shadow มาค่ะเลือก shape ก่อนโอเคต้องขออภัยมาที่ pointer tool ก่อนอาจารย์เลือก shape นะคะมาแล้วนะคำสั่ง shadow นะคะ นะคำสั่ง shadow อ่าโอเคก็เหมือนเดิมนะคะ จะเอาสีไหมนะคะอ่าแล้วแต่เราจะเอาสีไหม อ่าจะเลือกสีอะไรก็เหมือนกันเลยนะคะเหมือนกันเลย หลังจากนั้นมาแล้วทำไมคะ โอเคงั้นขอดู option เห็นไหมคะนี่เกิดขึ้นแล้วนะคะ นะคะ นะเกิดขึ้นแล้วนะคะเราจะเลือกสียังไงนะคะนี่คือเอ่อเขาเรียกว่าสไตล์ของมันนะคะ นะคะจะเลือกสไตล์ไหนให้มันทอดเงาอาจารย์สมมติอาจารย์เลือกตัวนี้นะคะเงาก็จะขึ้นมาแบบนี้อาจารย์ก็ขออนุญาต apply เห็นไหมคะก็จะมีเงาเกิดขึ้นอ่ะเดี๋ยวนะคะมันสูงไปมองไม่เห็น อ่าก็จะมีเงาเกิดขึ้นนะคะอาจารย์ก็มาเหมือนเดิมนะคะมา option เหมือนเดิมมีเงาเกิดขึ้นแล้วนะทีนี้มันก็ถามไปว่าเอ้าเงาที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณจะให้สีอะไรนะคะอาจารย์ขออนุญาตให้สีดำนะคะหลังจากนั้นก็ให้มาเลือกลายนะคะเอาลายนี้ละกันเห็นไหมคะอาจารย์ก็จะกด apply เห็นไหมคะอาจารย์ก็มีเงาเกิดขึ้นแล้วนะคะอ่าพอเล่นเล่นเรื่องของเงาแน่นอนเขาก็ต้องอ่า อ่า transparency ตัวนี้คือความสว่างก็คงจะไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็คงไม่ใช่เงาแล้วนะคะ นะมันคงไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า เขาก็จะตั้งไว้อ่าแล้วนี้จะเห็นไหมคะพออาจารย์ทำก็หายไปอ่ะอาจารย์มาที่อย่างนี้ก็จะไม่เกิดเป็นเงา มันก็เท่ากันไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับที่เขาตั้งไว้ให้เราก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าเราจะเอาจางมากกว่านี้ก็ไม่เป็นไร อาจารย์อยากได้ เจ็ดสิบห้า อาจารย์ apply ดูซิ มันก็จะจางๆลง แล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่อันนี้เรียกว่าความสว่าง โอเค อาจารย์ก็ใส่ไว้ที่ ห้าสิบ ตามที่เขากำหนดนะคะนะตัวนี้ แล้วตัวนี้ราคาอาจารย์ ตัวนี้ก็ตามนี้เลยค่ะ นะคะ เวลาถ้าเรากดปั๊บ ตรงนี้อ่ะดูนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองเลื่อนก่อนอ่ะเลื่อนก่อน อ่าเลื่อนก่อนอ่าเลื่อนไปไหนก็ช่าง ตามมันจะไปตามลูกศรเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการเราก็กดตรงนี้ค่ะ มันจะกลับมาที่เดิม เราก็ต้องกด apply ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ มันก็กลับมาที่เดิม แค่นั้นเองนะคะ นี่ก็เป็นการเล่นเงาเขาเรียกว่า shadow นะคะ ก็นี่ก็เป็นการเล่นแสงสีเล่นเงาต่างๆนะคะ ในการตกแต่งเพิ่มเติมให้กับชิ้นงานเรานะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำการออกแบบนะคะ แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ